ส่งงาน Ford XLS ปี 16-18 นะ ตัวนี้บอดี้นอก MC ภายใน T6 ระบบไฟทุกอย่างเป็น T6 นะครับ โคมด้านเดิมจะเป็นโคมสีส้มๆ ยังไม่มีโปรเจคเตอร์นะ ลูกค้าเลือกใช้เป็นไฟหน้า Ford Wildtrak ปี 18 มีมอเตอร์ปรับไฟหน้านะครับ ปรับไฟสูงต่ำจากในรถได้ ลองปิดไฟดูก่อน เปิดไฟหน้าครับ เปิดไฟสูงครับ คันนี้จัดชุดเต็มครับ ไฟสูง ต่ำ ไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับ พร้อมชุดกรองกันไฟย้อน พร้อมชุดแคมบัสจบๆเลยครับ แพงหน่อยแต่จบนะครับ พร้อมกับชุดปรับระดับไฟหน้านะครับ ปรับไฟสูงต่ำจากในรถได้ ครับ เวลา นะครับ ปรับสูงต่ำจากในรถได้นะครับ พร้อมกับไฟรูกุญแจ ไฟห้องโดยสารจบๆ สนใจสอบถามได้ครับ 0806005204 ช่างอ้ำมีบริการติดตั้งหน้าร้านและนอกสถานที่ครับ